สวัสดีครับ วันนี้พบกับร้าน Ami Bike อีกเช่นเคย วันนี้ผมจะมารีวิวรถเข้าใหม่ให้เพื่อนๆชมกันนะครับ กับเจ้า Rebel ห้าร้อย นะครับ คันนี้จะเป็นตัวปี สองพันสิบเจ็ด นะครับ อ่า คันนี้แต่งเต็มมากนะครับ ไม่ต้องบอกเพื่อนๆดูจากลักษณะรถก็น่าจะรู้นะครับ <laughs> อ่า คันนี้นะครับของแต่งเป็น Diablo by K Speed ทั้งคันนะครับ พูดได้เต็มปากนะครับว่า Full Option จริงๆ คันนี้ พวกโช้คหน้าไส้ก็จะเป็นของ วาย เอส เอส แล้วนะครับ โช้คหลังก็จะเป็นโช้คหลังของ วาย เอส เอส ตัวท็อปนะครับ จะเป็น sub tank ถ้าเป็นตัวไม่ท็อปมันก็จะไม่มี sub tank นะครับ อ่า ระบบช่วงล่างก็เหลือๆแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะมารีวิวให้เพื่อนชมกันอีกทีนะครับ กับพวกของแต่งต่างๆ รายละเอียดอะไรพวกนี้ เดี๋ยวเราอันนี้เราไปดูรอบคันก่อนนะครับ ดูความหล่อของเจ้าคันนี้กันก่อนดีกว่านะครับ แน่นๆเลยนะครับ ด้วยความที่ว่าเป็น ห้าร้อย ด้วย ชุดแต่งของทางสำนัก K-Speed นี่เขาหล่อจริงๆนะครับ อ่า สไตล์ bobber เลยนะครับ สวยๆเลย อ่า คลิปอาจจะนานหน่อยนะครับคันนี้ เพราะว่าของแต่งเยอะเลย รอบคันไปแล้วนะครับ อ่า เดี๋ยวผมจะไปไล่จากของจากด้านบน ก็จะมีฝาปิดปั๊มนะครับ เอช ทู ซี กล้องไม่โฟกัสต้องขออภัยนะครับ อ่า แล้วก็จะเป็นแฮนด์ตรง เอช ทู ซี นะครับ นี่นะครับแฮนด์ตรง เอช ทู ซี แล้วก็จะมีในส่วนของโม่งนะครับ โม่งก็จะเป็นของ Debo นะครับ by K Speed งาน เอ บี เอส ทั้งคันนะครับคันนี้ ครอบไฟก็เหมือนกันนะครับ อย่างที่เกริ่นไว้ตอนแรกเลยคันนี้ K-Speed ทั้งคันจริงนะครับ แล้วก็ครอบโช้คหน้านะครับ ยางหุ้มโช้คหน้า อ่า ครอบครอบโช้คหน้าอันนี้จะเป็นของ เอช ทู ซี นะครับ แล้วก็ยางหุ้มโช้คอันนี้ก็ตรงรุ่น Rebel เลยนะครับ เบิกใหม่ อ่า ไฟเลี้ยวนะครับ ไฟเลี้ยวยังเป็นของ Debo เลยนะครับ นี่ดูงานหล่อๆเลยนะครับ อ่า นี่นะครับ แล้วเราจะพูดเกือบลืมพูดไปเลยครับ ไม่พูดไม่ได้เลยในส่วนของอันนี้ <laughs> โช้คหน้านะครับ นี่ โช้คหน้าเป็น วาย เอส แล้วนะครับ ปรับแข็งอ่อนได้ครับ มี rebound นะครับ เฉพาะแค่ไส้ข้างในเบิกใหม่ก็อยู่ประมาณ ห้าพันเก้าร้อย แล้วนะครับ ตอนนี้ก็คือเซ็ตเต็มระบบแล้วนะครับ ก็คือสามารถปรับแข็งอ่อนปรับ rebound ได้หมดเลย แล้วแต่ว่าคนที่เอาไปใช้เขาจะชอบจริตแบบไหนนะครับ ก็สามารถปรับแข็งอ่อนได้เลย ถ้าเป็นโช้คเดิมก็จะทำไม่ได้นะครับ อ่า แล้วก็ในส่วนของอก อันนี้ก็จะเป็นอกแต่งของ Debo นะครับ แล้วก็จะมีกาดหม้อน้ำ เอช ทู ซี นะครับ คันนี้ของแต่งแน่นจริงนะครับ พวกรายละเอียดของจุกจิก อ่า แล้วก็จะมีครอบนะครับ ครอบเครื่อง เอช ทู ซี นะครับ นี่ อ่า แล้วก็จะมีนะครับ ฝาปิดแบตนะครับ ก็จะตรงคอนเซปต์ของชุดแต่งของเขานะครับ อ่า เดี๋ยวนี้นะครับ ก็จะเป็นครอบถังนะครับ เน้นนะครับว่าของพวกนี้เป็นงานพลาสติก เอ บี เอส ทั้งหมดนะครับ เป็นของ Diablo แท้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของบังโคลนหลังนะครับ นี่บังโคลนหลังอันนี้ก็คือจะมีไฟในตัวเลยนะครับ ก็เป็นไฟไฟเส้นแล้วก็เป็นไฟเลี้ยวในตัวเลย อ่าดูเพื่อนๆดูในส่วนของเครื่องยนต์ เครื่องยนต์ของเจ้าคันนี้ก็เลี่ยมๆใหม่ๆเลยนะครับ เจ้าของแต่งมารถแต่งเต็มนี้ก็ไม่ค่อยได้ขี่สักเท่าไหร่นะครับ อ่า ยางเออยางเกือบลืมพูดไปนะครับ ยางคันนี้ก็เปลี่ยนมาใหม่แล้ว เจ้าของเพิ่งเปลี่ยนมาใหม่นะครับ ใช้ยาวๆ สบายใจหายห่วงนะครับ อ่า ในส่วนของท่อนะครับ ท่อก็จะเป็นทรง Akrapovic นะครับ แล้วก็จะเป็นออกสอง หล่อๆนะครับ ดุดันเลยนะครับ อ่า นี่ครับโช้คหลัง อย่างที่เกริ่นไปตอนแรกนะครับ คันนี้โช้คหลังเป็นของ วาย เอส ตัวท็อปนะครับ จี ที เป็น sub tank นะครับ เฉพาะโช้คเบิกใหม่อยู่ที่ประมาณ สองหมื่นสองพัน นะครับ ตอนเบิกใหม่นะครับ แค่โช้คอย่างเดียว คันนี้นี่ผมบอกเลยใครได้ไปคุ้มมากนะครับ แล้วบอกเกริ่นไว้กับเพื่อนๆเลยนะครับ คันนี้ราคาเล้าๆนะครับ แต่เพื่อนๆอยากรู้ก็ลองดูในความไอช่องรายละเอียดอธิบายใน YouTube นะครับ ว่าราคาคันนี้เท่าไหร่ แต่ผมเกริ่นไว้เลยว่าเล้าแน่นอนนะครับคันนี้ อ่า นี่นะครับ ของแต่งก็จะรีวิวไปหมดแล้ว แล้วก็จะนี่นี่ครับ เครื่องยนต์ของฝั่งนี้นะครับ เครื่องใสๆนะครับ ไม่มีเยิ้มไม่มีเคกไม่มีดังนะครับ ซื้อรถกับทางเราสบายใจได้เลย คัดมาแล้วทุกคันนะครับ อ่า นี่ สำหรับเจ้าคันนี้ก็คือหล่อจริงนะครับ รถแนวนี้จะมีเข้ามาไม่บ่อยนะครับ นานๆจะมีมาทีแล้วคันนี้โอ้โหบวกกับของแต่งด้วย พูดได้เต็มปากนะครับ ว่าโช้ค จะแบบน้อยคันมากนะครับ ที่จะเห็น Rebel แบบแต่งเต็มใส่โช้คราคาขนาดนี้ เฉพาะแค่โช้คหน้าโช้คหลังก็ล่อไปสามหมื่นแล้วนะครับ ก็ต้องมีเกือบสามหมื่นอ่ะตีกลมๆไป แต่อาจจะขาดเหลือ นี่นะครับ ไมล์ของเจ้าคันนี้นะครับ อยู่ที่หมื่นสามเท่านั้นนะครับ อ่า นี่นะครับ ดูประกับของประกับไฟประกับออฟรันอะไรนะครับ ใหม่นะครับ ไม่มีลอกไม่มีเลื่อนล่าง อ่าเพื่อนๆก็ดูรอบคันไปแล้ว คงอยากฟังเสียงของเจ้าคันนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะลองสตาร์ทให้ดูนะครับ อ่า เปิดปั๊มติ๊กทำงานปกตินะครับ ไฟ เอ บี เอส ก็จะดับตอนความเร็ว สิบ อ่า คันนี้ติดบอกเกียร์เพิ่มมาด้วยนะครับ ลืมแจ้งไป อ่า สตาร์ทนะครับ อันนี้สตาร์ทครั้งแรกของวัน นี่นะครับ ชิ่งเดียวติด เสียงก็จะตุ๊บตับตุ๊บตับหน่อยครับ สไตล์สองสูบลูกโต บอกเครื่องห้าร้อยนะครับ สองสูบลูกโตเสียงก็จะหล่อๆเลยนะครับ อ่า หล่อมากนะครับ เครื่องไม่มีเคกไม่มีดังนะครับ ไม่มีเยิ้ม อ่า เดี๋ยวลองเบิ้ลให้ฟังนะครับ อ่า เสียงก็จะประมาณนี้นะครับ แน่นๆหล่อๆเลย ด้วยความที่เป็นสองสูบก็จะเพราะอยู่แล้ว อ่า เดี๋ยวผมขออนุญาตดับก่อนดีกว่านะครับ เดี๋ยวเราจะ รีวิวคุยกันไม่รู้เรื่องเอานะครับ อ่า นี่นะครับ ระบบไฟทุกอย่างทำงานติดครบหมดนะครับ เดี๋ยวผมเปิดผ่าหมากให้ดู อ่า เดี๋ยวผมให้เพื่อนๆดูในส่วนของไฟท้ายก่อนนะครับ ที่ผมแจ้งไปตอนต้นนี่ เป็นไฟท้ายในตัวเลยนะครับ แล้วก็จะมีไฟเลี้ยวนะครับ ในตัวด้วย หล่อๆเลย อ่า คันนี้ก็ทะเบียนก็จะยึดทางด้านข้างนะครับ มีแผ่นตัวยึดทะเบียนมาแล้ว แต่พอดีว่าถ่ายรีวิวก็ถอดแผ่นป้ายออกนะครับ อ่า โอเค เรียบร้อยนะครับ สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับ ที่สนใจเจ้าคันนี้นะครับ ก็สามารถแอดไลน์หรือโทรสอบถามได้เลยนะครับ ถ้ารีบก็แอดไลน์มาเลย แต่ผมบอกเลยนะครับ คันนี้อยู่ไม่นานแน่นอนนะครับ ด้วยราคาเล้าแน่นอน โอเคครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับ